กินอาหารลดน้ำหนักแต่ละมื้ออย่างไรให้ห่างไกลความอ้วน ปัญหาน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วน เป็นปัญหาใหญ่ของสาวๆ หนุ่มๆ ทุกคนเลยค่ะ สุขภาพและความสวยความงามอย่างมากทีเดียว ความหล่อด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักจึงขายดีหลายยุคหลายสมัย แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาหารธรรมดาที่เรารับประทานในชีวิตประจำวัน ก็สามารถทำให้ทุกคนสามารถควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักให้อยู่ในมาตรฐานได้ เพียงแต่ต้องรู้จักเลือกกินให้เป็นเท่านั้น ซึ่งเราก็มีวิธีกินอาหารลดน้ำหนักอย่างเหมาะสม ต้องทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อาหารลดน้ำหนักมื้อเช้า ในบรรดาอาหารทุกมื้อ มื้อเช้าจัดเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตประจำวัน เพราะร่างกายอดอาหารมาตลอดทั้งคืน แน่นอนว่าย่อมต้องการอาหารเช้าไปเติมพลังงานให้กับร่างกายและสมอง เพื่อให้มีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆได้ อย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวัน และยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน รวมถึงโรคหัวใจมากกว่าคนที่ไม่ทานอาหารเช้าอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงอาหารทอด ของหวาน ขนมปัง หรือข้าวขัดขาย ข้าวขัดขาวนะคะ ไปพร้อมกันด้วย และสำหรับเมนูอาหารที่แนะนำยามเช้านะคะ ก็คือ ขนมปังโฮลวีตกับไข่ดาว สลัดผักผลไม้ เพราะมีกากใยอาหารกินแล้วอิ่มง่าย เหมาะกับนะคะ ความรีบเร่งในตอนเช้า โจ๊กหมูกับผลไม้ได้สารอาหารครบ แกงจืด ข้าวกล้องร้อนๆ ผลไม้ ไก่อบ สลัดผัก หรือผลไม้ ข้าวต้มทะเลไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มกุ้งนะคะ ข้าวต้มปลาเงี้ยได้นะคะ ก็ต้มปลาหมึกค่ะ แซนด์วิชทูน่า น้ำผลไม้ น้ำผลไม้นี่คือน้ำผลไม้จริงๆนะคะ ไม่ใช่น้ำผลไม้กล่องนะคะ นั่นจะมีน้ำตาลเยอะนะคะ แซนด์วิชถ้าจะเป็นแซนด์วิชทูน่าหรือว่าแซนด์วิชไข่ก็ได้นะคะ นมจืดใส่ซีเรียลนะคะ อะโวคาโด แอลมอนด์ และผลไม้นะคะ อาหารลดน้ำหนักมื้อกลางวัน ไม่ควรปล่อยให้ห่างจากมื้อเช้านานเกิน ห้า ชั่วโมงเด็ดขาด ควรเลือกทานอาหารที่ให้พลังงานสูง เพราะตอนกลางวันเป็นช่วงที่ร่างกายต้องการการดูดซึมสารอาหารไปใช้ต่อเนื่องกับมื้อเช้า ดังนั้นจึงไม่ควรทานน้ำหวานและน้ำอัดลม สำหรับเมนูอาหารที่แนะนำคือ ก๋วยเตี๋ยว น้ำผลไม้สดแบบไม่ใส่น้ำตาลมากเกินไปนะคะ ข้าวกล้อง เกาเหลา สุกี้น้ำ สุกี้น้ำนี่ก็อย่าใส่น้ำจิ้มเยอะเนอะ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆแล้วมันอร่อยใช่ไหมคะ น้ำจิ้มอย่าใส่เยอะนะคะ น้ำจิ้มมันก็จะมีเกลือเยอะนะคะ โซเดียมนะคะ ข้าวเหนียว ส้มตำ และไก่ย่าง ไก่ย่างนี่ต้องเลาะเอาหนังออกด้วยนะคะ หนังมันอร่อยนะเวลาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไก่ย่างเนี่ยค่ะ อยากกินหนังดีที่สุดเลยนะคะ พยายามทานเนื้อค่ะ เนื้อ เนื้อไก่นะคะนะคะ อาหารลดน้ำหนัก มื้อเย็น มื้อเย็นเป็นช่วงที่ร่างกายไม่ต้องการอาหารมากนัก ดังนั้นนะคะ จึงควรทานให้น้อย แต่ทานแบบให้อิ่มสบายท้อง แต่หลายคนมักเน้นมื้อเย็นเป็นมื้อหนัก ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ช่วงเย็นร่างกายไม่จำเป็นต้องใช้พลังงาน และยังถือเป็นช่วงเวลาที่เตรียมจะเข้านอนในอีกไม่ช้า ดังนั้นหากเลย ห้าโมงเย็นไปแล้ว ก็ไม่ควรกินอาหารแล้วค่ะ เพราะอาหารที่กินเข้าไปเมื่อไม่ได้ถูกดึงไปใช้ในรูปแบบพลังงาน ก็จะเกิดการสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งจะทำให้อ้วนง่าย และอาหารเย็นก็ไม่ควรมีส่วนประกอบของแป้งหรือน้ำตาลอีกด้วย เพราะนอกจากอ้วนง่ายแล้วยังส่งผลเสียแก่สุขภาพในระยะยาวนั่นเอง สำหรับเมนูอาหารเย็นนะคะ ขอแนะนำคือผลไม้ที่ไม่หวาน เมี่ยงปลาทู สลัดผัก โยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ดีที่สุดนะคะ พี่เล็กอยากแนะนำเป็นโยเกิร์ตเอ่อถั่วเหลืองนะคะ เป็นถั่วเหลืองเอ่อน้ำเต้าหู้อะค่ะ เป็นถั่วเหลืองเอ่อไม่ใช่ผลิตจากนมนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบทานแบบโยเกิร์ตอย่างนั้นก็ได้นะคะ ที่ทำจากนมอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีขายนะคะ ในห้างอะค่ะ ที่เป็นโยเกิร์ตที่ผลิตจากเอ่อน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ อันนั้นก็ดีนะคะ จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ หลายคนล้วนอยากมีหุ่นสวย ดังนั้นนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องกินอาหารลดน้ำหนักในแต่ละมื้อที่เหมาะสมถูกต้อง และควรหมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ รับรองค่ะว่าการมีรูปร่างที่สวยเพียวจะอยู่ได้ไม่ไกลเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กลงคลิปนะคะ YouTube ทุกวันค่ะ วันละสามคลิป เช้า เก้าโมงครึ่งค่ะ บ่าย สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ บ่ายสามโมงสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เพิ่มรอบค่ำอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งคลิปค่ะ เกือบเกือบสองทุ่มนะคะ พบกันตอนหัวค่ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถนำไปแชร์ให้คนที่คุณรักได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆออกมาได้ทุกวัน โดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้นะคะ สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยค่ะ มีความเห็นยังไงก็เขียนเข้ามาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือเข้ามาที่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ด้านขวามือค่ะ เข้ามาแล้วก็คุยคุยกันได้เลยนะคะ เป็น LINE แอดนะคะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ